จอนจอร์เจีย เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชีย ค่าทิปหลักหมื่นแต่วิวหลักล้าน กิจกรรม hiking กลางเทือกเขาและธารน้ำแข็ง ขี่ม้าเดินเล่น ทุ่งดอกไม้บานฟูเต็มป่า ไวน์สุดอร่อยในราคาร้อยนิดๆ และเมืองเก่าอีกมากมายที่ไม่ว่าจะถ่ายรูปยังไงก็สวยไม่จบ ทริป private ที่คุณสามารถออกแบบการเที่ยวเองได้ 6 วันเริ่มต้นที่ 17,500 บาท 9 วันเริ่มต้นที่ 26,000 บาท สนใจทักเลย Facebook จอนจอร์เจีย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ## EP ที่ 799 ค่ะ ผ่านไปแล้วเกือบ 1 สัปดาห์กับ 2 อุบัติเหตุที่เกิดจากการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานของรัฐที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย แต่มันดันเกิดขึ้น 2 วันติด แถมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากโครงการที่ผู้รับเหมาเป็นผู้รับเหมาเจ้าเดียวกันอีกต่างหาก เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ตึกสตง.ที่เป็นอีกหนึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ของประเทศไทย ก็สร้างโดยผู้รับเหมาเจ้าเดียวกันเนี่ยแหละบริษัทอิตาเลียนไทยนั่นเองค่ะ แต่ว่าทำไมกันจนถึงตอนนี้บริษัทอิตาเลียนไทยจึงยังสามารถรับงานจากทางภาครัฐได้อยู่ เรื่องราวของอิตาเลียนไทยเป็นยังไงผ่านมากี่อุบัติเหตุแล้ว แล้วทำไมบริษัทที่เคยยิ่งใหญ่มากๆ ถึงกลายมาเป็นบริษัทที่เกิดอุบัติเหตุในการก่อสร้างถี่ขนาดนี้ และความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นมันควรจะเป็นยังไงบ้าง เราก็ไปฟังทั้งหมดใน #อิตาเลียนไทยค่ะ 14 มกราเกิดเหตุเครนก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงไฮสปีดไทยจีนถล่มทับรถด่วนพิเศษที่กำลังวิ่งอยู่บนรางรถไฟที่ใต้โครงสร้างของรถไฟฟ้าความเร็วสูงพอดี ช่วงลำตะคองสีคิ้วและช่วงกุดจิกโคกกวด ทั้งนี้ชิ้นส่วนโครงสร้างได้ร่วงลงมาทับรถไฟขบวนที่กำลังแล่นผ่านพอดี โดยหล่นทับขบวนรถไฟโบกี้ที่ 2 และ 3 ทำให้รถไฟกระเด็นตกจากรางและเกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วค่ะจากเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 32 รายและได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า 70 ราย การกู้ภัยทำได้ยากเพราะหลายร่างถูกโครงสร้างรถไฟทับ ผู้รับเหมาในโครงการนี้คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด ร่วมกับบริษัท China Railway Number 10 เป็นผู้คุมงานก่อสร้างค่ะ เช้าวันถัดมาเกิดเหตุเครนก่อสร้างทางลอยฟ้าบนถนนพระราม2ขาออกถล่มวัสดุเครนตกลงมาทับรถที่สัญจรไปมาเบื้องล่าง มีผู้เสียชีวิต 2 คน ผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 คน บริษัทที่รับผิดชอบโครงการการก่อสร้างนี้ก็คือ บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนเช่นกันค่ะ เครนถล่ม 2 วันติดจากโครงการที่ผู้รับเหมาเป็นผู้รับเหมาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย บริษัทอิตาเลียนไทย จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ หลายคนก็ตั้งคำถามว่าแล้วโครงการที่ผ่านๆมาที่อิตาเลียนไทยรับผิดชอบเกิดอุบัติเหตุไปแล้วกี่ครั้ง ปี 2548 ค่ะ เครนถล่มสะพานมิตรภาพไทยลาวมีผู้เสียชีวิต 10 คน ปี 2560 อุโมงค์ส่งน้ำแม่งัดถล่ม นักธรณีวิทยาเสียชีวิต 2 คน เมษายน 2560 เกิดเหตุอุปกรณ์ยกแท่งปูนร่วงลงทับคนงานในโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดงผู้เสียชีวิต 3 ราย สิงหาคมปี 64 คนงานก่อสร้างตกจากด้านบนของไซต์ก่อสร้างโครงการยกระดับถนนพระราม2เสียชีวิต 1 ราย กุมภาพันธ์ปี 65 อุบัติเหตุนั่งร้านถล่มภายในโครงการก่อสร้างโรงแรมชื่อดังถนนวิทยุผู้เสียชีวิต 2 รายได้รับบาดเจ็บ 4 ราย กุมภาพันธ์ 65 โครงสร้างค้ำยันแบบเทคอนกรีตพังถล่มขณะเทปูนในโครงการวันแบงคอกผู้เสียชีวิต 3 รายและผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 ราย ในระหว่างปี 64 ถึงปี 67 เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนหลายครั้ง เหตุการณ์คานปูนถล่มและโครงเหล็กยกชิ้นส่วนพังถล่มลงมาทับคนงานในโครงการก่อสร้างทางยกระดับพระราม2 เสียชีวิต 8 ราย มีนาปี 68 คานเหล็กบนถนนพระราม2ทรุดตัวเสียชีวิต 5 รายได้รับบาดเจ็บ 24 คน และที่พีคที่สุดคือวันที่ 28 มีนาคมปี 68 ค่ะ อาคารสตง.อาคารสูง 30 ชั้นพังถล่มลงมาทั้งหลังขนาดก่อสร้างเสียชีวิต 92 รายและสูญหายอีก 4 ราย ตามมาด้วยเหตุการณ์เครนถล่ม 2 วันติด ที่น่าตั้งคำถามก็คือ บริษัทก่อสร้างที่รับงานแล้วเกิดอุบัติเหตุมากมายขนาดนี้ทำไมรัฐบาลถึงยังปล่อยให้รับงานรัฐอยู่ได้ เอาจริงๆต้องตั้งคำถามใหม่ว่าทำไมบริษัทนี้ถึงยังอยู่ได้จนถึงปัจจุบันสำหรับเหตุการณ์เครนถล่มทับรถไฟที่สีคิ้วค่ะ บริษัทอิตาเลียนไทยประกาศว่าจะมอบเงินช่วยเหลือให้ศพละ 150,000 บาท โดยได้มอบไปแล้ว 7 ศพ และมีการออกแถลงการว่าบริษัทจะรับผิดชอบที่จะให้ความช่วยเหลือในการชดเชยเยียวยาให้กับครอบครัวผู้สูญเสีย การรักษาพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ และบริษัทพร้อมจะสนับสนุนเจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วน เพื่อเร่งแก้ไขสถานการณ์ให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติเร็วที่สุด ก็คือช่วยเรื่องการเคลียร์พื้นที่จากอุบัติเหตุนั่นแหละ แต่วันต่อมามันก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำเนาะ เรื่องนี้ทำให้คุณอนุทินโมโหเป็นอย่างมากค่ะ คุณอนุทินก็ออกมาประกาศว่าจะยุติสัญญากับบริษัทอิตาเลียนไทยสำหรับ 2 โครงการนี้ แต่ตอนนั้นเนี่ยหลายฝ่ายก็ออกมาแสดงความกังวลว่าการยุติสัญญากับบริษัทเอกชนโดยที่ไม่มีข้อกำหนดในสัญญาอย่างชัดเจนอาจทำให้รัฐบาลโดนเอกชนฟ้องกลับได้ ประเทศไทยอ่ะเสียค่าโง่กับความหัวร้อน และความรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรก็ได้ของผู้นำมาเยอะแล้ว ก็คือเวลาที่โดนเอกชนฟ้องแล้วรัฐบาลแพ้คนที่จ่ายค่าเสียหายอ่ะคือรัฐไม่ใช่คนสั่งการไอ้คนสั่งการอ่ะลอยตัวไม่ต้องรับผิดชอบอะไร แต่เงินภาษีของประชาชนน่ะต้องถูกเอาไปใช้จ่ายค่าชดเชยให้กับบริษัทเอกชนนะคะ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือค่าโง่เหมืองทองอัคราค่ะ ที่คุณประยุทธ์สั่งปิดเหมืองทองโดยใช้ม.44 แทนที่จะไปใช้กฎหมายสิ่งแวดล้อมและดำเนินการตามขั้นตอน ผลก็คือทำให้โดนเอกชนฟ้องกลับ ตอนนักข่าวไปสัมภาษณ์เนี่ยคุณอนุทินบอกว่าถ้าอยากจะฟ้องก็ฟ้องได้ตามสบายเลยคือนี่ก็ไม่เข้าใจว่าพูดแบบนี้แปลว่าถ้าเอกชนเขาฟ้องขึ้นมาจริงๆ คุณอนุทินจะเป็นคนจ่ายเงินในการดำเนินการทุกอย่าง และถ้าแพ้ขึ้นมาคุณอนุทินจะเป็นคนชดเชยเองโดยไม่เอาภาษีประชาชนไปจ่ายใช่หรือไม่ และในวันต่อมาค่ะ1วันหลังจากที่คุณอนุทินออกมาประกาศว่ายกเลิกสัญญากับอิตาเลียนไทยแล้ว บริษัทอิตาเลียนไทยก็ทำหนังสือออกมาชี้แจงว่า ตอนนี้บริษัทไม่ได้ถูกยกเลิกสัญญาแต่อย่างใดนะ โครงการนี้บริษัทยังมีคนรับผิดชอบอยู่ คนก็อ้าวเอี่ยงวะเนี่ย แล้วที่นายกตูพูดไปอะอย่างไรก็ตามค่ะ โครงการนี้ถูกสั่งให้หยุดดำเนินการทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่แค่โครงการนี้แต่เป็นทุกโครงการที่ใช้โครงเหล็กยกเครื่องมือ เคลื่อนที่ติดตั้งคานหรือชิ้นส่วนโครงสร้างทางยกระดับเป็นการชั่วคราวทั้งประเทศจนกว่าจะมีคำสั่งใหม่ค่ะ จุดพีคก็คือผู้บริหารบริษัทที่กำกับดูแลโครงการก่อสร้างนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า การยกเลิกสัญญามีผลกระทบกับทางบริษัท เพราะเป็นบริษัทก่อสร้างต้องทำธุรกิจต้องมีงานมีเงิน ซึ่งการที่ไม่มีงานไม่มีเงินไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน เพราะจะส่งผลกระทบต่อการประกอบการของบริษัท และความเป็นอยู่ของลูกจ้าง ครอบครัวของลูกจ้างอีกหลายหมื่นชีวิต จึงไม่อยากให้รัฐบาลพิจารณาไปถึงขั้นยกเลิกสัญญาอ้าวแต่คนที่เสียชีวิตไปเขาก็มีครอบครัวเหมือนกันไม่ใช่หรอเอาจริงๆ เรื่องนี้มันเป็นความประมาทเลินเล่อที่ชัดเจนมากนะคะ ปกติแล้วในระหว่างการก่อสร้างทางที่มันข้ามทางรถไฟอ่ะเขาจะต้องหยุดการเดินรถก่อนเพื่อความปลอดภัย หรืออย่างทางพระราม2อ่ะเขาก่อสร้างเส้นทางลอยฟ้าอยู่มันก็ไม่ควรจะมีรถสัญจรผ่านณตอนนั้นน่ะจากอุบัติเหตุหลายครั้งที่เกิดขึ้นของบริษัทเนี่ยมันน่าแปลกใจมากที่บริษัทยังสามารถดำเนินการรับงานก่อสร้างของรัฐบาลได้อยู่ ถ้าเป็นในอเมริกาเนี่ยบริษัทจะต้องรับผิดชอบทางอาญาอย่างหนักในข้อหาประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ตัวบริษัทจะต้องถูกรัฐบาลฟ้องและสั่งปรับเป็นเงินมหาศาลหลายร้อยล้านดอลลาร์ผู้บริหารวิศวกรและผู้ควบคุมงานมีโอกาสติดคุกจริง หลายสิบปีต่อหนึ่งคดี ยังไม่นับรวมที่ว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตจะสามารถฟ้องแพ่งกับบริษัทได้อีก เรียกได้ว่าเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งสามารถทำบริษัทล้มละลายได้เลยเนื่องจากโดนฟ้อง หุ้นจะร่วงอย่างหนัก บริษัทจะถูกห้ามรับงานจากภาครัฐในทุกระดับอย่างเด็ดขาด ส่วนในญี่ปุ่นค่ะ ถ้ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นผู้จัดการโครงการกรรมการมีโอกาสสูงที่จะถูกจำคุกทันทีไม่รอลงอาญา ในญี่ปุ่นเนี่ยยิ่งตำแหน่งสูงเท่าไหร่ความรับผิดชอบยิ่งสูงตามเท่านั้นค่ะ ส่วนในเกาหลีมีกฎหมายที่จะสั่งลงโทษ CEO ทันทีโดยไม่รอลงอาญาจำคุก 1 ปีปรับ 1,000 ล้านวอน ส่วนบริษัทปรับ 5,000 ล้านวอน และปรับอีก 5% จากกำไร จ่ายชดเชยให้ผู้เสียชีวิต 5 เท่าจากมูลค่าความเสียหาย พักใบอนุญาต 1 ปี ห้ามรับงานจากรัฐบาลและเอกชน หรืออาจจะร้ายแรงถึงขั้นยกเลิกใบประกอบกิจการถาวรก็มีค่ะ สาเหตุที่กฎหมายในต่างประเทศเขาทำแบบนั้นได้อะคือเขาแยกระหว่างความประมาทกับอาชญากรรม ก็คือถ้าความตายที่เกิดขึ้นนั้นสามารถคาดเดาได้และป้องกันได้ นั่นคือไม่ถือว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่มันถือเป็นความประมาท อาจเป็นความตั้งใจในการใช้วัสดุคุณภาพต่ำ หรือการละเลยมาตรฐานของความปลอดภัยเพื่อลดต้นทุน ในไทยเนี่ยทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุคนที่ถูกดำเนินคดีมักจะเป็นแค่แรงงานตัวเล็กๆ วิศวกรหน้างานโฟร์แมนระดับปฏิบัติงานเท่านั้นในขณะที่ผู้บริหารระดับสูงแทบไม่เคยถูกตั้งข้อหาทางอาญาเลย หรือบทลงโทษจริงมันก็แค่จะเป็นการรอลงอาญา ซึ่งก็จะเห็นว่าต่อให้บริษัททำใครตายอ่ะบริษัทก็ไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นค่ะ ผู้บริหารไม่ต้องติดคุกจริงๆ สถานะการเงินของบริษัทก็ไม่ได้สั่นสะเทือนถึงขั้นล้มละลาย การลงโทษทางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดสำหรับการดัดนิสัยองค์กรที่ไร้ความรับผิดชอบอ่ะมันไม่เกิดขึ้นในไทยค่ะ ดังนั้นเราจะกลัวอะไรอ่ะ นอกจากนี้ไทยยังมีปัญหาเรื่องของการตรวจสอบขององค์กรอิสระที่มันไม่อิสระจริงๆ แต่ทำตามใบสั่งของคนที่เลือกองค์กรอิสระเข้าไป การที่จะทำให้นายทุนรับผิดเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เอาจริงๆ โครงการเครนถล่มที่สีคิ้วอ่ะเป็นโครงการที่ล่าช้ากว่ากำหนดมาแล้ว 735 วันนะคะ แต่ก็ยังไม่เห็นมีข่าวว่ารัฐบาลสั่งปรับเลย ทั้งที่บ่นว่าเงินไม่พอใช้ รีบเก็บภาษีกับคนชนชั้นกลาง แต่ทีเคสแบบนี้กับบริษัทใหญ่ดันไม่สั่งปรับ นับประสาอะไรกับการเอาผิดล่ะ บริษัทที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่ายังรับงานรัฐบาลได้เพราะรัฐไทยไม่มีระบบแบ็คลิสต์ผู้รับเหมาค่ะ คือไทยไม่ได้ผูกขาดความผิดพลาดทางด้านความปลอดภัยเข้ากับสิทธิ์ในการรับงานรัฐบาล ในเวลา 11 ปีก็คือตั้งแต่ปี 58 ถึงปี 68 บริษัทอิตาเลียนไทยชนะการประกวดราคาโครงการของรัฐมากถึง 213 โครงการได้เงินไปแล้วไม่ต่ำกว่า 134,600 ล้านบาท สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นได้คือไทยไม่มีสมุดพกของบริษัทรับเหมาค่ะ ที่จะคอยบันทึกอุบัติเหตุต่างๆ อย่างเป็นทางการทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่ถูกนำมาเป็นหนึ่งในคุณสมบัติการเข้าประกวดประมูลราคา บริษัทที่มีคุณสมบัติอื่นๆ ครบตาม TOR เสนอราคาดีก็สามารถรับงานรัฐได้ต่อให้จะเพิ่งทำคนตายมาเมื่อวาน วันนี้ก็ยังประกวดประมูลราคาได้อยู่ จริงๆอ่ะไทยมีแนวคิดเรื่องสมุดพกแบ็คลิสต์นะคะ ถึงขั้นว่าออกมาเป็นร่างกฎกระทรวงแล้วด้วย ส่งให้นายกเซ็นก็ประกาศใช้ได้ละ ประเด็นคือร่างนี้มันเสร็จตั้งแต่เดือนสิงหาแล้ว แต่นายกอนุทินไม่มาเซ็นสักที เพิ่งจะมาเซ็นเนี่ย1วันก่อนอุบัติเหตุ อย่างไรก็ตามร่างกฎกระทรวงได้ทิ้งไว้ว่า ตามหลักการที่คกก.ราคากลางประกาศกำหนด ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีการประกาศที่ว่า ก็หมายความว่าต่อให้นายกเซ็นไปก็คงยังไม่สามารถห้ามให้ผู้รับเหมารายนี้เข้าประกวดประมูลราคาของรัฐได้อยู่ดีนะอีกเรื่องที่เป็นปัญหาคือราคาค่ะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมในไทยอ่ะโครงสร้างต่างๆ บริษัทอิตาเลียนไทยชนะประมูลบ่อยจัง บริษัทอื่นมันก็มีทำไมมันไม่ชนะบ้าง อิตาเลียนไทยเนี่ยมักจะได้รับงานประมูลราคาของรัฐเสมอ เนื่องจากเขามักจะเสนอราคาที่ต่ำที่สุดนะคะ แต่ว่าที่มาของราคาถูกที่ว่าก็คือการทำ joint venture กับบริษัทจีนค่ะ ก็คือเป็นการที่อิตาเลียนไทยอ่ะจับมือกับบริษัทจีนทำงานด้วยกันนั่นแหละส่วนหนึ่งมาจากจีนมีจุดแข็งหลายอย่างในเรื่องของเครื่องจักรหนัก ทีมงานเฉพาะทาง ซึ่งไทยเนี่ยไม่ค่อยมีวิศวกรเฉพาะทางด้านโครงสร้างพื้นฐานเนาะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือการทำงานกับบริษัทจีนมีต้นทุนที่ต่ำค่ะ เรียกง่ายๆว่าหลายๆโครงการอิตาเลียนไทยทำทั้งหมดอ่ะเขาไม่มีทางชนะประมูลราคาได้เลย เขาก็เลยต้องไปจับมือกับจีนเพื่อให้ต้นทุนถูกลง จะเรียกว่าเป็นการจ้างจีนเป็นรับเหมาอีกทอดหนึ่งก็ได้แต่สิ่งนี้ก็ต้องแลกมากับมาตรฐานความปลอดภัยที่มันลดลงค่ะ สเปคของก็อาจจะไม่ตรงตามที่กำหนดลดสเปคบ้าง สอดไส้วัสดุบ้างตามสไตล์จีนอะแต่เนื่องจากประเทศไทยก็ไม่ได้มีหน่วยงานไหนที่เข้าไปดูแลในการทำงานแบบจริงจังอะนะ ผลที่ออกมาก็คืองานแบบตึกสตง.ค่ะ ที่ทั้งวัสดุและวิธีการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน เน้นการก่อสร้างที่ราคาถูกก่อสร้างเร็วและความปลอดภัยต่ำจนเกิดโศกนาฏกรรมอย่างที่เห็นนะและจากที่เราพูดไปค่ะอีกประเด็นสำคัญที่เป็นปัญหาในตอนนี้ก็คือการที่ไทยขาดหน่วยงานตรวจสอบที่มีความเป็นอิสระจากเจ้าของโครงการนะและนี่ก็คือคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมอิตาเลียนไทยเกิดอุบัติเหตุเยอะขนาดนี้บริษัทมันยังถึงไม่ล้มและยังสามารถรับงานรัฐบาลได้อยู่อีกแต่ถ้าใครที่โตมากับตอนที่เราสร้างรถไฟฟ้าสายแรกของประเทศเราจะงงกับสิ่งนี้ระดับหนึ่งเลยนะว่าตอนนั้นบริษัทอิตาเลียนไทยมันดูยิ่งใหญ่มากเลยนะมันมากับฉายา5เสือก่อสร้างคุณแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมบริษัทที่เคยยิ่งใหญ่มากๆในด้านการก่อสร้างของไทยวันหนึ่งมันถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุได้ถี่ขนาดนี้ความน่าเชื่อถือลดลงต่ำขนาดนี้มีนาคมปี 67 ค่ะมีข่าวว่าผู้ใช้แรงงานจำนวนมากในไซต์งานก่อสร้างได้ชุมนุมประท้วงทวงค่าแรงจากบริษัทอิตาเลียนไทยหลังจ่ายค่าแรงช้าให้ไม่ครบมาหลายงวดจากการตรวจสอบพบว่าบริษัทเนี่ยค้างค่าแรงมาตั้งแต่เดือนธันวาซึ่งบริษัทก็ได้ออกมายอมรับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงเนื่องจากบริษัทกำลังขาดสภาพคล่องทางการเงินในเดือนเดียวกันค่ะอิตาเลียนไทยแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ว่าหุ้นกู้ทั้งหมด 5 รุ่นซึ่งมีกำหนดไถ่ถอนระหว่างปี 67 ถึง 69 ให้เลื่อนเวลากำหนดการไถ่ถอนไปอีก 2 ปีชัดเจนค่ะว่าสถานการณ์ทางการเงินของบริษัทอิตาเลียนไทยวิกฤตจริงๆซึ่งเอาจริงๆมันไม่ได้เพิ่งวิกฤตค่ะบริษัทเนี่ยขาดทุนมาหลายปีและต่อเนื่องติดกันบางปีก็หลายพันล้านโดยสาเหตุหลักๆของการขาดทุนนักวิเคราะห์มองว่าน่าจะเป็นการไปลงทุนในต่างประเทศค่ะโดยเฉพาะโครงการในทวายที่พม่าอิตาเลียนไทยเนี่ยใช้เงินลงทุนไปแล้วถึง 7,863 ล้านบาทแต่กลับถูกเมียนมาแจ้งขอยกเลิกสัญญาสัมปทานโดยอ้างว่าคู่สัญญากลุ่มธุรกิจที่ร่วมทุนที่จดทะเบียนในเมียนมาผิดนัดไม่ชำระค่าสิทธิ์ตามสัญญาสัมปทานและไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขบังคับบางประการได้ก็เลยถูกยกเลิกไปค่ะจากเรื่องนี้เองบริษัทเนี่ยสูญเสียไปกว่า 7,800 ล้านในส่วนของการลงทุนในประเทศอื่นๆก็เกิดการขาดทุนขึ้นจากค่าเงินที่มันผันแปรนอกจากนี้การก่อสร้างในต่างประเทศเนี่ยมักมีต้นทุนที่เราไม่รู้แอบแฝงอยู่มันก็เลยทำให้การประเมินต้นทุนผิดพลาดมักจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาบ่อยครั้งจนขาดทุนนะคะอิตาเลียนไทยเป็นบริษัทที่มีสัดส่วนจากลูกค้านอกประเทศสูงถึง 40.30% ในปี 65 พอขาดทุนเยอะๆก็ต้องกู้ค่ะพอกู้ก็มีดอกเบี้ยเนาะในปี 65 ถึง 66 เนี่ยบริษัทต้องจ่ายดอกเบี้ยในระดับที่สูงถึงปีละ 3,100 ล้านเลยทีเดียวการขาดทุนอย่างต่อเนื่องนี้เองก็อาจจะนำไปสู่การลดต้นทุนในการก่อสร้าง การลดต้นทุนด้านความปลอดภัย การจ้างบริษัทจีนมารับเหมางานต่อ และนำไปสู่ความล้มเหลวในการควบคุมมาตรฐานด้านความปลอดภัยขององค์กรค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบริษัทอิตาเลียนไทยในตอนนี้นะคะ พร้อมกับประวัติต่างๆที่ผ่านมาและความรับผิดชอบที่มันเกิดขึ้น และทุกคนคิดยังไงบ้างคะ ใครคิดยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาได้เหมือนเดิม และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบการสรุปดราม่าสรุปคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเอ็มไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ช่องเอ็มเปิดระบบสมาชิกแล้วนะคะ ใครที่สนใจก็กดมา Subscribe เป็นกำลังใจให้เนมได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย